ขา
ฮะ
ทำลายเตียกอง
ก็ใส่รองเท้าสิแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบ
ไม่เอา
หืม
ไม่เอาอ่ะ อากง
หืม
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะไรอ่ะ หืม แต่เดี๋ยวก็หล่นหมดละ
กงเอาเหรียญ
เทออกมาก่อน
ฮะ
เทไว้ที่โต๊ะก่อน
วันนี้เหรอ
เทไว้ก่อน เทค่อยๆเท นั่นๆๆลมพัด ค่อยๆเทแล้วก็เอากำไลออกมา อืม แล้วก็หยิบใส่เข้าไปอย่างเก่า
ก็อยากจะตาแน่
หยิบใส่เข้าไป เก็บให้หมด ใครซื้อให้หนูไอ้หนังยาง
ไม่ใช่
ยายซื้อ
อืม
ยายรักหมูไหม ยายก็รักปลาบูไหมเนี่ย หืม ยายรักปลาบูไหม แล้วปลาบูรักยายไหม แล้วปลาบูจะรักใครอ่ะ ฮะ พูดดังๆฮะ ฮะ ฮะ อะไรนะ พูดไม่ได้ยินเลย พูดดังๆฮะ รักใคร รักกงกงไหนอ่ะ กงไหนใช่เหรอ
กอง
คิดถึงแม่ไหม
กอง
คิดถึงแม่ไหม
กอง
แม่เขาซื้อมาริโอให้หนูยัง
ยัง
แล้วพ่ออ่ะ
ยัง
เหรอคิดถึงแม่ไหม ฮะ
ยัง
คิดถึงแม่ไหม
ยัง
คิดถึงพ่อไหม
ยัง
คิดถึงปู่ไหม
ยัง
คิดถึงยายไหม
ยัง
คิดถึงกงไหม
ยัง
เอางั้นไปละงั้นไปละไม่อยู่ละ นะไม่คิดถึงใครเลยไปดีกว่า ตกลงคิดถึงใครไหม คิดไม่คิด ฮะ
ยัง
อะไรยัง
ก็ผมมาดิ
คิดถึงกงไหม
ยัง
คิดถึงแม่ไหม
ยัง ยัง
คิดถึงแม่ไหม
ยัง
คิดถึงพ่อไหม
ยัง
ยังอะไร ยังอะไร
ลงมาจ้ะ เอาใหม่
เอาอะไรใหม่ ร้องเพลงนี้ออกกำลังกายกันออกกำลังกายกันใช่ไหม ไหนทำผีเสื้อให้กงดูหน่อยผีเสื้อทำไงผีเสื้อ ทำยังไง แบบไหนแบบไหนใช่เหรอ ฮะ อย่างนี้เหรอแล้วปลา อ๋อปลาอย่างนี้อย่างนี้แล้วนกอ่ะนก แล้วทำอะไรอีก ทำอะไรได้อีก
ทำกงวัง
ฮะ
ทำกงวัง
ทำกงมั้ง เดี๋ยวกงก็ทำบูมั่ง
ก็บอกเขาหน่อยดิ โอ้ย
เฮ้ย คุณตามาซื้อของ